เลย
อ๋อ
ไอ้นี่ก็ไอ้นี่
ตัวอ๋อ
ค่ายตัว
ไม่มั่ง มันเล็กเดียวมึงเขียนในเพจอะกูนึกว่ามึงเขียนใน ยูทูบ อะ
ไม่ไม่ไม่ไปคนหาชแนลวันคนหาชแนลวัน
ฮะ
ปอวัวแดด
อ๋อขายดิบ
เคยเล่นเกมปอไหม
ดูเลยเข้าไปเลยขึ้นยัง
ปออะไร
ปอไข่เด็ด
ขึ้นยัง
เขียนอะไรมั่ง
ขึ้นยัง
ไม่ใช่
เขียนอะไรเขียน
อะไรเอามาดิ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่บอกกูไม่ไกล
ปีปีไข่
ในเรื่องที่นี่
และแล้วก็เด็ดก็เดี๋ยว
ไม่ใช่
ก็ก็ปีขายเห็ดเลย
อ่า
ไม่ไกลกัน
ไม่ใช่พี่ใครเห็ดดิเป็ดเป็ดเป็ดไข่เหี่ย
พี่ขายเห็ด
แล้วก็ดูเออ
ไม่ใช่นะไม่ไม่ใช่ชื่อพ่อมึงด้วย
ปีค่ายเฮ็ด
ลา
ลายไก่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลา
ปีค่ายเฮ็ด
รวยว่าคิม
ปีค่ายเฮ็ด
ลีไข่หิม
นี่ขายยิ้ม
รวยขายคืน
ดูยังไม่ขึ้นไหม
รวยรวยขายคืน
ไก่หิม
ช่องอะไรเดี๋ยวนะ
ลีขายหิม
ว่าอันควานสับมาแล้ว
อ๋อไม่เอาละอ๋อพี่มอมนะ
เออแล้วไม่ไปอะไร
อ๋อ
อะไรนะอะไรยูนมแล้วอ่ะ
อ๋อไม่มาแล้วพี่มอมไง
ในซิดขึ้นไหม
ชื่ออะไรมั่ง
ฮะ
นี่มึงไลฟ์สตรีมอยู่
ชื่ออะไร
เอามาดูดิ
ชื่ออะไร
เอามา
ปีขายหิม
ชื่อชื่ออะไรดีวะงงแป๊บ
ปีขายเด็ด
ปีขายเห็ด
ไม่ใช่ปีขายเห็ด
เป็ดไก่ฮี
ลงทะเบียน
ไก่ฮีเออเป็นไก่ฮี
ได้เออ
ปีขายเด็ด ปีขายดี
อ่ะไม่บือ
ขายดีเนาะได้เบี้ย
ปีเย็ดเห็ด
เออ มันอะไร
ช่อง
ตอนนั้นไม่ได้กู้หรอก
พูดเย็ดเด็ด
เป็ด
อะไรมึง
พูดเย็ดเด็ด
อะไรวะ
เป็ดเย็ดตูดไง
ง่ายเอาขึ้นไป ช่อง มัมแคตเตอร์
อะด้วยหัวคุณ
โดโนไอโดอะไร
หาไม่แล้วโดนแบนแล้วใช่ไหมมึงงั้น
ไหนวะ
อะไรนะปื้ม อะไรอะไรหัวคูณมัน
เอ้ไม่มียังไง
มันเรียกอะไรหัวคูณมูลคูณ
ใช่เนี่ยหม่ำชื่ออะไรหม่ำแคตเตอร์เหรอ
อะไรอ่ะ
ในเลยที่ดิ
นี่
ไหนให้ว่า
ฟีฟ่าอะไรสามเอ็ม
ในเลยที่นี่ชื่ออะไรที่
ปูดเย็ดเต็ด
โอ้เย็ดเด็ด
เอา
โอ้เย็ดเด็ด
ขึ้นไหม
ไปแป๊บคนดูอยู่ศูนย์คนจะหมด
ลูดเย็ดติม พี่ลูดเย็ดติม
เลนถูกยึด อะไรวะ
เล็บถูกเย็น
เลน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ เออ อ๋อ เมารถใส
กูไม่มีเสียง
เปิดแสง
อ๋อแสง
เมาเมา เมาใส่
เมาลืดใส ไหนมายัง
อะไรมา
เก้า
มีเสียงมั้งเปิดดูดิ
ของกูไม่มีเสียงของกูเสียงพัง
เฮ้ยเป็นบ้านโบ
ย้อนได้ย้อนได้ย้อนไปได้ยูทูบ
ไม่พึ่งไม่พึ่งไม่มันไลฟ์สตรีมอยู่
นี่มึงแข่งเยอะเบอร์มัม
ก็กูแข่งกันนะมันดีเลยไงมันดีเลยประมาณสองสามวิ
ไม่ต้องสามวิมึงแล้ว
ประมาณสามสิบวิ
อ่าสามสิบวิก็ได้ มันเลยมึงไม่นั่นมามึงแค่แพ้ภาษาใน
ได้
ยูทูบนั่นไอ้แพ้ภาษาใน
ปียาเฮ็ดอ่ะ
ได้เดินล่อ
ในนั้นนะ
เดี๋ยวรอ
ได้ปียาเฮ็ดอ่ะ
พี่อยาก
ได้
ในกูรับเงินอะไรยังไง
นะ
กูรับเงินอยู่อ่ะ
ไม่
นี่กำลังไอ้นั้นอยู่กำลังเข้าอยู่
โหลดอยู่แล้ว
กีดูท็อป
อีดูท็อป
อ่า ปีดูเด็ด
<laughs> ปีปีเรียกเฮ็ดกัน
ดูเด็ดดูเด็ด มีกอแดดมีกอแดด
ปี
ไม่
ปียี่เฮ็ดกัน ไหนถึงไหนแล้ว
เอ อ
ทำเหมือนมากกูทำหนึ่งทำนาน
ปืมเยีย
อะไรวะ
ปีอย่าดื่มโน ปีอย่าดื่ม
ปีไข่อืม
เออ
ด้วยหัวโค้ง
<laughs> ไปไม่โต๊ะแก
ไอ้ซาตันกูแคทวาน
ปื้มอยู่ติด
เป็ดถูกยืม
เลย
ปื้มถูกเย็ด
เป็ดยืม ยืมอะไรวะ
เก็บถูกยืม
เออถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
เป็ดเย็ดปื้มเอ้ย
ปื้มเหยียดเป็ด
เอ้ยพอมึง
ทำแต่มึงไม่แค่แป๊บในในนู้นโดยเฟซบุ๊กโดยไม่ดังหรอก
ถ้ามันเล่นใน เฟซบุ๊ก นี่ของมึงได้ยิน
ตอนมึงอย่านอน
เอ้ย เป็ดเจ็ด
ไปปื้มไหม